สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กับครูเมย์นะคะ เป็นการชี้แจงการทำแบบทดสอบปลายภาคเรียนที่ 2 วิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ จะมีคะแนนเต็ม 24 คะแนน ใช้เวลาทำ 1 ชั่วโมง โดยข้อสอบจะแบ่งออกเป็น 2 ตอนนะคะ ตอนที่ 1 ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด แล้วกาลงในกระดาษคำตอบ มีทั้งหมด 15 ข้อ โดยให้นักเรียนกาลงในกระดาษคำตอบค่ะ กระดาษคำตอบนะคะ จะอยู่หน้าถัดไป มีทั้งหมด 3 ตัวเลือกคือ ก ข ค หากนักเรียนอ่านโจทย์เรียบร้อยแล้ว นักเรียนเลือกตอบ 1 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายกากบาทลงในตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งค่ะ ส่วนตอนที่ 2 นะคะ 9 คะแนน ให้นักเรียนบอกประโยชน์ของดินแต่ละชนิดต่อไปนี้ เขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ หรืออาจจะเขียนตัวเต็มบรรทัดก็ได้ค่ะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายประโยชน์ให้ละเอียดนะคะ ของดินแต่ละชนิด ขอให้นักเรียนเขียนลายมือสวยๆนะคะ สำหรับข้อสอบวิชาวิทยาศาสตร์ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำข้อสอบและโชคดีในการสอบค่ะ